พี่เขาบอกว่าบันไดที่เราอยู่เนี่ย ไม่มีเสาค้ำสักต้นเดียว เพราะว่าเขายึดตัวบันไดนะคะ ไว้กับโครงสร้างก็คือตัวตึกแล้วค่ะ นิทรรศการจะเริ่มจากชั้น 3 นะคะ ตอนเราซื้อบัตรนะคะ ในราคาผู้ใหญ่ในราคา 100 บาท เราก็จะได้นี่ค่ะ ถอดรหัสไทยมา ทั้งหมด 2 เล่มนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็น โอ้ น่ารักจัง ก็เล่มนี้ก็จะมีบอกข้อมูลต่างๆ
Seventh. In this era, King Rama VI and Prince Damrong created Thais, based on history and memories.
ห้องนี้นะคะเป็นห้องไทยประเพณี ประเพณีเทศกาลและมารยาทไทยไม่ว่าจะเป็นของเก่าแก่โบราณ หรือเพิ่งเกิดเมื่อวานซืนล้วนเป็นภาพสะท้อนชีวิตคนไทยที่ผกผันตามภูมิประเทศภูมิอากาศความเชื่อกาลเวลา และแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่สะท้อน DNA ของความเป็นไทยได้อย่างดีค่ะ เอ้ยข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัด ข้าวต้ม ทั้งสองแบบห่อเหมือนกันแต่วิธีทำต่างกันข้าวต้มผัดจะผัดข้าวก่อนห่อแล้วเอาไปนึ่งข้าวต้มมัดจะห่อแล้วเอาไปนึ่งจนสุกโดยไม่ผัด น้ำมะพร้าวสินค้าขายดีในยุคท่องเที่ยว เราเคยปอกมะพร้าวด้วยมือแต่เปลี่ยนมาปอกด้วยเครื่อง ในที่สุดเราก็คิดค้นมะพร้าวเปิดฝาพร้อมดื่มแบบกระป๋องน้ำอัดลม จากลูกๆกันนะ มะพร้าวแบบไม่ปอก มะพร้าวปอกด้วยมือ มะพร้าวปอกด้วยเครื่อง มะพร้าวปอกทั้งลูก มะพร้าวเปิดฝาพร้อมดื่ม กรีดหนังสือจากหลังมาหน้า เดียหมุนไปยุคสุโขทัยแล้วก็หมุนไปยุครัตนโกสินทร์ ชุบ หรือว่าต้องหมุนเร็วๆวะ อ๋อใช่ต้องหมุนเร็วๆจริงด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หมุนเร็วๆฮึบ ไวยากรณ์คลาสสิก ตึกใหม่หลังนี้เป็นตึกแบบฝรั่งที่นำรูปแบบสถาปัตยกรรมคลาสสิกของกรีกโรมันมารื้อฟื้นก่อเกิดเป็นกระแสนิยมอย่างยาวนานในยุโรป รวมถึงในดินแดนอาณานิคมมาตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 18 จนถึง ต้นคริสตศตวรรษที่ 20 ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายจนถึงรัชกาลที่ 6 ที่ว่าคลาสสิกนั้นมีไวยากรณ์เป็นเช่นไร ชวนท่านมาพิจารณา คนนี้นะคะก็คือ มาริโอตามันโย มาริโอตามันโยนะคะ เป็นหัวหน้ากองสถาปัตยกรรมค่ะในสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ ส่วนคนนี้ค่ะ เอมิลีโจวันนีกอลโล ก็คือเป็นผู้ที่คิดค้นทำฐานรากอาคารพระที่นั่งอนันตสมาคม ให้มีลักษณะเป็นกล่องเหมือนอับเฉาเรือ ทำให้ขนาดอาคาร มีขนาดใหญ่มหึมาเช่นเดียวกันค่ะ โดยนายช่างกอลโลนะคะ จะสวมเครื่องแบบข้าราชการค่ะ คนที่ยืนด้านซ้าย คนที่ยืนด้านซ้าย น่าจะเป็นคนนี้นะคะ นี่ค่ะ พระที่นั่งอนันตสมาคมขณะก่อสร้างนะคะ เห็นการผูกเหล็กเส้น เพื่อหล่อคอนกรีตสำหรับใช้เป็นวัสดุเป็นโครงสร้างส่วนต่างๆของอาคารค่ะ คอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ เป็นเทคโนโลยีการก่อสร้างอย่างใหม่ค่ะ แห่งยุคนั้นเลยนะคะ เป็นจังหวะที่วัสดุก่อสร้างชนิดใหม่ล่าสุดกำลังเป็นที่นิยม นายช่างฝรั่งก็เลยจึงนำเอาคอนกรีตแกนเหล็กเข้ามาใช้ในกับระบบโครงสร้างของอาคารหลังนี้อย่างเต็มพิกัดค่ะ เพื่อที่จะทดแทนโครงสร้างผนังอิฐรับน้ำหนักที่ทำกันมาแต่เดิมนะคะ นี่ค่ะเป็นรูปโรงปูนนะคะ จะว่าไปเรามีการใช้ปูนซีเมนต์มาตั้งแต่ ปลายรัชกาลที่ 5 แล้วนะคะ แต่เป็นการนำปูนเข้ามาจากยุโรปเป็นของแพงค่ะ ใช้มากไม่ได้ จนปี 2456 นะคะ ต้นรัชกาลที่ 6 ค่ะ บริษัทปูนซีเมนต์สยามจึงถือกำเนิดขึ้นในอีก 2 ปีต่อมา ผลิตปูนพอร์ตแลนด์ได้เองเป็นครั้งแรกที่เตาปูนบางซื่อ มีกำลังผลิต 20,000 ตันต่อปี ในปี 2460 เราก็ส่งปูนไปขายที่สิงคโปร์มาลายูได้แล้ว ปูนซีเมนต์ช่วยเปลี่ยนโฉมหน้าการก่อสร้างอาคารในสยามจากวัสดุหลักเดิมคืออิฐและไม้มาเป็นคอนกรีต การก่อสร้างใช้เวลาน้อยลงและแข็งแรงมากขึ้นค่ะ มีตึกสามมุข มีเสามหึมา มีซุ้มประตูชัย ชั้นสองสูงศักดิ์เห็นเด่นมาแต่ไกล ชั้นล่างหนักแน่นมั่นคงราวก่อด้วยหิน